รัก และดีกับฉันแบบนี้
ขอสวัสดีทุกท่านนะครับผมอีกช่วงหนึ่งนะครับผมเวลา 23:40 น.
อีกนานแค่ไหน แล้วถ้าสมมติว่า
นะครับท่านว่าจะนอนแล้วถ้าท่านแง้มๆดูลูกๆนะครับท่านก็จะให้อาหารก่อนนอนเป็นลูกๆวัยใหญ่นะท่าน
กลางดึกคุณตื่นขึ้นมาเห็นฉันไม่มีมือ จะตกใจกลัวหรือเปล่า
วัยใหญ่นะครับทุกท่านช่วงไอ้ นอนใหญ่ลูกวันที่
ทำไมคุณพูดแบบนั้นล่ะครับ
4 นะครับท่านตัวเขาใสหมดแล้วนะครับท่านเห็นไหมครับ
มันฟังนะ
ตัวใส
ผมรักที่คุณเป็นคุณ
จะสุกแล้วนะครับท่านนะครับผมพรุ่งนี้เนี่ยสุกครบแน่นอนนะครับนี่เป็นตัวที่ใสมากแล้วเราแยกออกดีกว่าเพราะว่าเขาจะถักขอบด้งนะทุกท่านถ้าเราเอาเขา
ผมรักได้หมดทุกอย่าง
เราเก็บเขาออกไม่ทันนะครับทุกท่านนะครับ
ร่างกับ จะอยู่ด้วยกันได้จริงเหรอ
ตัวใสละ
ฉันไม่รู้ว่า
ตัวใสมากแล้วก็เหยียดแล้วนะครับท่าน
ถ้าสมมติวันหนึ่งคุณหมดรักฉันขึ้นมาแล้วฉันจะทำยังไง
ไอ้คน ยายบอกเราว่าถ้าใหม่เนี่ยถ้าหัวใสนะครับผมหรือว่าตัวเริ่มเหยียดเนี่ยแสดงว่าจะสุกแล้ว
มันจะไม่มีวันนั้นอีกแน่นอน
นี่สุกแน่นอนครับท่านพรุ่งนี้รอชมเลยนะครับผม เต็มด้งนะครับผม
คุณคือคนรักของผม แล้วก็จะไม่มีอะไรมาเปลี่ยนใจผมได้
นะครับ นี่เราเก็บออกก่อนเพราะเขาใกล้จะสุกแบบเต็มที่เพราะว่าถ้างั้นนะถ้าเราเก็บไม่ทันเขาจะถักขอบด้ง
ขอบคุณค่ะคุณอาทิตย์
เอางี้ดีกว่า
นะครับทุกท่านพรุ่งนี้
ผมว่าคืนนี้เนี่ย
ต้องทยอยเก็บเอาไว้
ผมนอนที่นี่ดีกว่า คุณจะได้สบายใจ
คุณไม่ต้องมาเนียนเลยนะคะ กลับไปที่ห้องตัวเองเลย
ไม่ได้เนียนสักหน่อย ก็เราจะแต่งงานกันแล้วนี่ใช่ไหม
ก็เอาไว้รอแต่งงานก่อนแล้วไป
ผม ไม่นอนเตียง
ไปเดี๋ยวนี้เลย ไป เร็ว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 
ใสเจ้าเลยนะครับผมตัวเขา คือบางทีถ่ายจากกล้องมันอาจจะไม่ได้ชัดมากนะครับ นี่ท่าน ตัวใสมากนะครับตัวเขาจะเงานะครับผม เงาเงาวาวๆแล้วก็ใสๆนะท่านนะครับผม แสดงว่าไหมเนี่ยจะสุกแล้วนะครับท่านเขาก็ไม่ค่อยกินอาหารนะครับเดี๋ยวจะให้กินแบบบางๆดมๆมอนไปก่อน ครับ เดี๋ยวให้อาหารต่อกันครับ